สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เซเฟเลิฟทาโร่นะคะ มาดูกันนะคะว่าวันนี้ใครกำลังคิดถึงคุณหนักมาก มีความคิดถึงเกิดขึ้น เขาอยากที่จะบอก บางคนก็ได้รับคำบอกของเขาแล้วนะคะว่าเขาคิดถึงคุณ แต่บางคนก็รู้สึกได้เฉยๆว่า เหมือนมีใครบางคนอยากที่จะส่งพลังงานความคิดถึงให้คุณ มาให้ไพ่ของแม่หมอช่วยถอดรหัสเขาคนนั้นกันนะคะใครกันนะที่กำลังคิดถึงคุณหนักมาก เก้าดาบ เจ็ดไม้เท้า เก้าไม้เท้า สิ่งที่แม่หมอเห็นอันดับแรกเลยคุณบล็อกเขา คนคนนี้คือคนที่ อืม ไม่สามารถที่จะบอกความคิดถึงได้ ไม่สามารถที่จะมาเจอหน้า แล้วบอกว่าฉันคิดถึงเธอนะแบบเนี้ยไม่ไม่ได้เลย หรือจะส่งข้อความมาหาคุณก็ไม่ได้ คุณบล็อก คุณบล็อกเขาโกรธงอนหรือ หรือช่วงนี้เป็นช่วงที่แยกจากกัน อะไรแบบเนี้ย คนคนนี้แหละเขากำลังคิดถึงคุณนะคะ แม่หมอถอดรหัสเขา หนึ่งในคนที่คิดถึงคุณหนักมาก คือคนที่คุณบล็อกเขาอยู่ คือคนที่ไม่ไม่ได้ติดต่อกันอะไม่ได้ เอ่อ เขาเรียกว่าจะพูดจะบอกกันได้โดยการมาหากันหรือส่งข้อความหากัน ได้แต่มีความคิดถึงอยู่ในใจ มีความทรมานอยู่ในจิตในใจของเขานะคะ เขาคิดถึงคุณ เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณคะ สามเหรียญ The Tower The Magician แปดไม้เท้า แล้วก็หกดาบ Two of Cups คนที่เขาคิดถึงคุณหนักมากเนี่ย เขาอยากจะบอกกับคุณว่าเริ่มต้นกันใหม่ได้ไหมอะ เริ่มต้นกันใหม่ เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นน่ะ เขาไม่ได้โอเคเลยกับสิ่งสิ่งนั้นน่ะ เขารู้สึกแย่มาก เขารู้สึกว่าสถานการณ์ของเราความสัมพันธ์ของเรามันไม่น่าจะไปอยู่ในจุดนั้นเลย ไม่น่าจะไปไปเจออะไรแบบนั้นเลย ในตอนนี้เขาอยากจะเริ่มต้นใหม่กับคุณน่ะ เขาขอคืนดีได้ไหม เขาอยากส่งข้อความหาคุณน่ะ คุณช่วยปลดบล็อกให้หน่อย ทำยังไงก็ได้ให้เขาติดต่อสื่อสารคุณ ทำยังไงก็ได้ให้เขาได้พูดได้คุยกับคุณ แค่นั้นก็ยังดี ดีกว่า เขาไม่ได้พูดคุยอะไรกับคุณได้เลยแบบนี้ มันเป็นการทรมานมากๆ เพราะเขารู้แล้วว่าเขารักคุณ สิ่งที่แม่หมอเห็นนะ ก็คือการที่เขาอยากขอคืนดีอ่ะ น่าจะเป็นคนที่คุณมีประเด็นด้วย เขาเสียใจนะ เขาไม่อยากให้เหตุการณ์นั้นมันเกิดขึ้น เขาอยากให้คุณทิ้งอดีตไปได้ไหมอ่ะ เขาอยากเริ่มต้นใหม่ เขาจะเปลี่ยนตัวเองใหม่ เขาจะพัฒนาตัวเอง เขาจะปรับปรุงตัวเอง เขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง มา เขาอยากจะบอกอะไรอีก เด็กถือดาบ สี่ดาบ สิบดาบ The Hangman The Emperor แล้วก็สี่เหรียญ เขาขอโทษที่เขาเห็นแก่ตัว เขาขอโทษที่เขาใจร้อน เขาขอโทษที่เขาทำตัวเหมือนเด็ก ทำตัวไม่โตสักที เขาขอโทษที่เขาเอาแต่สนุกสนาน คิดในมุมของตัวเอง อยู่เสมอๆ ไม่เคยยอมรับและเข้าใจความรู้สึกของคุณเลย สิ่งนั้นมันทำให้เขาเสียใจมากๆ เหมือนเขารู้ตัวนะ เนี่ย เหมือนเขารู้ตัวว่าเขาทำผิด เหมือนเขารู้ตัวว่าเขาเห็นแก่ตัว เหมือนเขารู้ตัวว่าเขาเอาแต่ใจตัวเอง เหมือนเขารู้ตัวว่าเขามั่นใจในตัวเองเยอะจนเกินไป เขาคิดผิด เขาคิดผิด ความรู้สึกที่เขามั่นใจในตัวเองเยอะเกินไปเนี่ย เขาบอกว่าบางครั้งมันก็เป็นข้อดีของเขาในบางส่วนเท่านั้น แต่ใช้ไม่ได้สำหรับคุณอะความมั่นใจในตัวของเขาเอง เขาสามารถที่จะทำให้ชีวิตเขาดีขึ้นในด้านของการงานการเงิน แต่ใช้ไม่ได้สำหรับความรัก เขารู้สึกแบบนั้น เขาเห็นถึงข้อเสียของความมั่นใจในตัวเอง เห็นถึงข้อเสียของการที่เป็นตัวของตัวเองจนเยอะเกินไป โดยที่ลืมมองหัวใจของตัวเอง เขาคิดว่าความคิดของตัวเองสำคัญที่สุด ในบางมุมมองเขาก็คิดว่ามันเป็นจริง แต่มันใช้ไม่ได้ผลมากนักสำหรับความรัก เขารู้สึกว่าความรักคือความเข้าใจ ความรักคือการไม่ได้เอาชนะกัน ความรักบางทีบางครั้งจะต้องยอม แต่เขาก็มาเห็นสิ่งนี้ยามที่ไม่มีคุณแล้ว ในตอนนี้เขาได้ตื่นรู้แล้ว ตื่นรู้จากความเจ็บ เขาได้ตื่นจากความเสียใจ เขาได้ตื่นและเข้าใจสถานการณ์ความรักจากการที่ไม่มีคุณ เขาอยากขอคืนดี เขาอยากเริ่มต้นใหม่ การเจ็บของเขาในครั้งนี้ทำให้เขาตาสว่างมากขึ้น ทำให้เขาเห็นถึงความเป็นจริงได้มากขึ้น ทำให้เขาเข้าใจว่าสิ่งสำคัญที่นอกเหนือจากเรื่องอื่นๆน่ะ มันคือหัวใจของตัวเขาเองแล้วก็หัวใจของคุณ ความรักไม่มีแพ้ไม่มีชนะ ความรักมีแต่ความเข้าใจ เห็นใจ เอื้ออาทร และเข้าใจ นี่สิ่งที่เขาเห็น สิ่งที่เขาเห็น แล้วเขาก็เฝ้ารอคุณ เฝ้ารอว่าวันนั้น วันที่คุณติดต่อมา เพราะเขาไม่สามารถติดต่อได้อยู่แล้ว เขาเฝ้ารอวันที่คุณติดต่อมาหาเขา ทักเขา ปลด ปลดบล็อกเขา ทำยังไงก็ได้ ให้เขาได้แบบ ได้ ได้เห็นแม้กระทั่งข้อความของคุณอะ เอาเป็นว่าไม่ต้องได้ยินเสียงก็ได้ คือได้เห็นแม้กระทั่งข้อความของคุณเขาก็รู้สึกดีมาก สิบถ้วย ราชาถือถ้วย แปดถ้วย ห้าไม้เท้า แล้วก็ หกไม้เท้า สิ่งที่เขาอยากจะออกมาบอกเพิ่มเติมนะคะ The Star สิ่งที่เขาอยากจะเอามาบอกเพิ่มเติมก็คือคุณคือคนที่ดีที่สุดในชีวิตของเขาแล้วอ่ะ อืม คุณเติมเต็มความรู้สึกของเขา คุณทำให้เขามีพลังงานชีวิตขึ้นอีกครั้งนึงอ่ะ ทำให้เขาได้หวังในเรื่องอื่นๆ ทำให้เขาได้มี passion ในเรื่องอื่นๆ อีกมากมายเลย เพราะว่าคนเราใช้ชีวิตเนี่ย มันไม่ใช่แค่ว่าอยู่กันด้วยความรักอย่างเดียว มันต้องหาเงิน มันต้องสร้าง passion มันต้องสร้างความเจริญก้าวหน้า สร้างการเติบโตให้กับตัวเอง แต่เมื่อไม่มีคุณแล้วเขารู้สึกมันไม่ได้ชาร์จพลังอะไรเลยอะ เขารู้สึกว่าเขาไปต่อไม่ได้นะ สิ่งที่แม่หมอเห็นเขารู้สึกเขาไปต่อไม่ได้ เพราะว่าเขาได้ทิ้งหัวใจของเขาไปแล้ว เขารักคุณมาก เขาอยากให้คุณกลับมาเป็นครอบครัวเดียวกันอีกครั้งหนึ่ง เขาไม่อยากเศร้าแล้ว เขาไม่อยาก เอ่อ ไม่อยากทะเลาะกับคุณแล้ว พูดง่ายๆ ถ้าคืนดีกันอีกครั้งหนึ่งเนี่ย เขาบอกได้เลยว่า เขาจะไม่ทะเลาะกับคุณอีก เขาสัญญากับตัวเขาเองว่าเขาจะไม่ทะเลาะ เพราะทุกครั้งที่ทะเลาะกันน่ะ เขาก็รู้ว่ามันมีแต่ความเสียใจอ่ะ คุณก็เสียใจ เขาก็เสียใจ ถ้าในการทะเลาะกันทุกครั้งมีแต่เรื่องที่จะ ต่างฝ่ายต่างเอาชนะกัน มันไม่ใช่เหตุผลที่ดี ที่เขารู้สึกได้ อย่างนั้นจะเรียกว่าคนรักกันหรือเปล่า เขารู้ว่าไม่ละ ต้องมีการเจรจา ต้องมีการพูดคุย ต้องมีการเริ่มต้นใหม่ ต้องมีการเปลี่ยนแปลง ชีวิตคู่ ไม่ ไม่ใช่สิ่งที่จะมาต้องการเอาชนะกันอะ ถ้าตราบใดชีวิตคู่ หรือเขาเรียกว่าความรัก แฟน หรือสามีภรรยาเนี่ย ต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งชนะ นั่นไม่เรียกว่าความรัก นั่นเรียกว่าศัตรูคู่แข่ง เขารู้สึกแบบนั้น ดังนั้นเขาขอเริ่มต้นใหม่ แล้วก็เขา เขารู้สึกว่าทุกอย่างจะต้องเปลี่ยนแปลง ทุกอย่างจะต้องโตขึ้น ทุกอย่างจะต้องเติบโตขึ้น ทุกอย่างจะต้องไปในทิศทางที่ดี แล้วเขาจะเอาชนะต่อความรู้สึกของเขาให้ได้ แล้ว ถ้าในส่วนต่างๆอ่ะ เขารู้สึกว่าโอเค ประเด็นตรงที่ว่าเขาอาจจะรู้สึกว่าเขาถูก คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณถูก ดังนั้นสิ่งที่ถ้าเขาคืนดีกันได้ เขาจะเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น เขาจะมีเหตุผลมากขึ้นน่ะ เขาจะมีเหตุผลมากขึ้นที่จะเปิดใจคุยกันน่ะ ไม่ใช่ทะเลาะกันแล้วเอาแต่ว่าตัวเองถูก ตัวเองถูกอะไรแบบเนี้ย จริงๆเขาเติบโตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นแล้วในตอนนี้ ในความคิดของเขานะ เขาโตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น ที่แม่หมอเห็นนะคะ ก็ อืม เขาคิดถึงคุณแล้วเขาก็รักคุณแหละ คนนี้นะ มาให้ เอ่อ ข้อความที่อยากบอกกับคุณเพิ่มเติมนะคะ สีดำ ฝันถึงกันบ้างนะคนดี สีขาว ไม่พูดใช่ว่าไม่รัก ต่างประเทศ คุณดีที่สุดแล้ว มหาลัย มหาลัยนี่ก็อาจจะ อาจจะเกี่ยวกับ อืม <clears throat> การเรียนรู้ได้นะ อืม เป็นการเรียนรู้ การเจอกันใน ใน ในช่วงที่อยู่ในช่วงของการเรียนรู้อะไรแบบนี้ก็ได้นะ เพราะขึ้นบ่อยมากจริงๆ ไปทะเลกันไหม อีกสักสองใบนะคะ ฉันเกลียดตัวเองมากเลยในตอนนี้ มา ขึ้นมาสองใบก็ อยู่กับฉันนานๆนะ ฉันคิดกับคุณมากกว่าคำว่าเพื่อน สิ่งที่เขาอยากจะบอกนะ มีสีดำ มีสีขาวนะคะ สองสีนี้ที่เกี่ยวข้อง มีมหาลัยที่เกี่ยวข้อง แล้วเขาจะ เขาก็บอกว่าฝันถึงกันบ้างนะ ต่างประเทศ คุณอาจจะอยู่ไกลกันนะคะ บางคนอาจจะอยู่ต่างประเทศ หรือคุณอาจจะอยู่ต่างประเทศนะคะ ไม่ ถ้าที่เขาไม่พูดใช่ว่าเขาไม่รักนะ คุณดีที่สุดแล้วในใจของเขา คุณอาจจะชอบไปเที่ยวทะเลกัน คุณอาจจะมีความรู้สึกดีๆที่ทะเล คุณอาจจะเจอกันที่ทะเลหรือไปเที่ยวกันครั้งแรกที่ทะเล ฉันเกลียดตัวเองมากเลยในตอนนี้ แสดงว่าเขารู้สึกผิดจริงๆนั่นแหละ อยู่กับเขานานๆนะ เขาอยากเริ่มต้นใหม่นะ เขาอยากคืนดี โอเค คลิปนี้แม่หมอก็หวังว่าคุณจะชอบนะคะ แล้วก็พลังงานของคนที่คิดถึงคุณหนักมากเนี่ย เขาคิดถึงคุณหนักมากจริงๆนะคะ เขาอยากขอคืนดี น่าจะเป็นคนเก่านะ พลังงานของคนที่คุณมีประเด็นด้วยนั่นแหละนะคะ ก็ขอบคุณมากค่ะ